สวัสดีครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบอยฟอร์ดนะครับ ข้างหลังผมนี้ Raptor สามจุดศูนย์ วี หก นะครับ เครื่องยนต์ สามพัน โอ้โห บอกเลยว่าแต่งสุดมากคันนี้ ปกติเนี่ย Raptor สามพัน เนี่ยผมไม่ค่อยได้เจอแต่งนี้สักเท่าไหร่นะ นานๆทีนึงจะเจอแต่งใส่เบรกจัดเต็มแบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตพารีวิวนะครับว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่เลยครับ Raptor สามจุดศูนย์ เครื่อง วี หก เบนซินนะครับ สีขาว โอ้โห แต่งสุดมากคันนี้ มา คันนี้ก็เป็นที่สุดนะครับของกระบะแบรนด์ฟอร์ดนะครับ เป็นกระบะที่แพงที่สุด เครื่องแรงที่สุด และกินน้ำมันที่สุดเช่นเดียวกัน <laughs> คันนี้ก็ที่เขาว่าเออแบรนด์ฟอร์ดกินน้ำมันนะครับ คือเจ้าตัวนี้เลย โอ้โห ตัวนี้เลยคือพาแบรนด์ฟอร์ดนี้ดูกินน้ำมันไปทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ที่จริงเนี่ยมันกินแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน วี หก นะครับ หก สูบแล้วก็เบนซินด้วย แรงม้าเกือบ สี่ร้อย นะครับ แรงบิดก็เกือบ หกร้อย จะไม่กินน้ำมันได้อย่างไร แต่เรื่องความแรงเนี่ยบอกเลยว่าสุดจริง คือแบบต่างกับ สามพัน วี หก เบนซินกับดีเซลเนี่ยคือต่างกันเยอะมาก ดีเซลเนี่ยจะมีเอเวอเรสต์นะครับ ส่วนเบนซินเนี่ยจะมีแค่แรปเตอร์ โอ้ผมได้ขับ ได้มีโอกาสขับรถลูกค้านะ ไปส่งมอบอะไรอย่างเงี้ย มันแรงจริง ขับสนุกมาก โอเค ดีไซน์การแต่งนะครับ คันนี้ก็แต่งจัดเต็มนะครับ ตามที่ผมแจ้ง คือเราอ่ะเปลี่ยนแม็กด้วย เปลี่ยนยางด้วย แล้วก็เปลี่ยนปีกนกด้วยนะครับ รวมถึงใส่เบรกด้วย ตัวนี้ไม่ใช่เบรกพานาเมล่าทั่วไปนะครับ ตรงนี้เป็นเบรกอากิโมโน่นะครับ ซึ่งจะต่างกับพานาเมล่าทั่วไป ตรงนี้จะอยู่ที่หน้า สิบ pot นะครับ คือใหญ่มาก นี่ครับ เกือบเต็มวงล้อแม็กนะครับ ตามปกติเนี่ยถ้าเป็นเบรกอากิโมโน่นะครับ เราจะนิยมใส่สำหรับล้อแม็กขอบ ยี่สิบสอง นิ้ว แต่คันนี้คือลูกค้าอยากได้ fitment ที่แบบพอดีกับตัวล้อเลย ก็เลยเลือกเป็น ยี่สิบ นิ้วนะครับ แต่ก็โอ้โหฟิตฟิตมากนะครับ แต่สวยนะ ตรงนี้ผมก็มองว่าอุ้ยสวยมันดูเต็มมากเลยอ่ะอ่าเปลี่ยนทั้งจานทั้งตัวเบรกนะครับ ตัวปั๊มเนี่ยก็ทำเป็นสีเหลือง ตรงนี้ก็ใส่เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ หก รู ล้อแม็กครับก็เป็นเกียร์ Flowforming นะครับ ล้อเบา ก้าน วาย เป็นก้าน วาย หนานะฮะตรงนี้สวยมาก ส่วนยางก็เป็น Toyo อาร์ ที สองเจ็ดห้าทับห้าห้าทับยี่สิบ นะครับ ซึ่งกระบะแน่นอนนะครับ เราใส่ยาง อาร์ ที อยู่แล้ว ถ้าใส่ เอ ที เนี่ยมันจะผิดการใช้งานไปค่อนข้างเยอะ <laughs> กระบะส่วนมากเขาใส่ อาร์ ที กันนะ เอ ที เนี่ยคือเน้นวิ่งในเมือง ถ้า อาร์ ที มันลุยได้ด้วย ดอกยางก็จะหนาหน่อยนะครับ อาร์ ที ย่อมาจาก Rough Terrain นะครับ การใช้งานก็คือปีนลูกรัง ลุยป่า ลุยเขานะครับ ไปแบบพื้นที่กันดารอย่างเงี้ย ลุยได้หมดเลย เออลุยได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็วิ่งในเมืองทั่วไปนะครับ การใช้งานค่อนข้างอเนกประสงค์ แล้วก็แต่งสวยด้วยสำหรับยาง อาร์ ที นะครับ นี่ครับ ส่วนด้านข้างนี้ ด้านล่างเราก็เปลี่ยนพวกอุปกรณ์ปีกนกต่างๆนะครับ เพื่อให้เข้ากับ fitment เดิมๆของ Raptor ตัวนี้นะครับ โอ้สวยมากสวยมาก เป็นไงคุณผู้ชมชอบไหมครับ ส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ดูสวยดูสุลต่านนะครับทรงสุลต่าน ส่วนตรงนี้บันไดข้างไฟฟ้านะครับ เป็นแบรนด์ของ เอ้ยไม่ใช่ไฟฟ้าดิ บันไดข้างเหล็กนะครับ เป็นแบรนด์ของ Hamer ใส่บันไดข้างไฟฟ้าจนติดปากนะครับ บันไดของ Hamer นะครับ คือมันจะเป็นงานเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็มีไฟด้วย เวลาเราเปิดประตูนะครับ มันจะมีไฟอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เราอาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าห้องรีวิวผมมันเปิดไฟแล้วไง ปกติมันไฟมันจะชี้ลงล่างเลย เห็นค่อนข้างชัดนะครับ แต่ตรงนี้สว่างมาก ดูไฟข้างบนหลังคา ส่องจ้าขนาดนี้คือมองแทบไม่เห็นเลย แต่มีไฟนะครับ แล้วก็เป็นงานเหล็กด้วย วัสดุต่างๆก็ดีกว่าบันไดข้างทั่วไปนะครับ ภายใน Raptor วี หก เดี๋ยวผมพามาเยือนชมกันนี่สวยมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเบาะสีส้มนะครับ แล้วก็เขียนว่า Raptor เบาะ Raptor นะครับ เป็นเบาะหนังที่ท็อปที่สุดในบรรดาของรถยนต์ Ford เลย เพราะว่าเขาสามารถปรับได้ สิบ ทิศทาง สิบ ทิศทางเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเอเวอเรสต์ปรับได้ แปด ทิศทางเอง นี่มีดุลหลังนะครับสำหรับผู้อยากผู้ใหญ่ปวดหลังนะครับ ปวดกระเดี่ยวต่างๆ โอ้โหนั่งสบายมาก มันดุลมันช่วยทำให้การเดินทางเราเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็ไม่เหนื่อยล้าเลยนะครับสำหรับเบาะที่ปรับได้ สิบ ทิศทาง แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยแปดทิศทางก็ค่อนข้างสุดละ ถ้า สิบ นี้สบายสบายสบายมากเลยอ่าแต่จะไปเครียดอีกทีหนึ่งตอนเติมน้ำมันนะ <laughs> แซวๆครับผม คือต้องบอกว่าลูกค้าที่ขับ Raptor เนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาน้ำมันนะ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันกินน้ำมัน สิ่งที่ชอบเนี่ยคือเครื่องยนต์มันแรงเราอยากสนุกตอนที่เราจับเราอยู่หลังพวงมาลัย Raptor อย่างเงี้ยเหยียบแล้วมันบึ้นมันซิ่งเงี้ยได้ยินเสียงท่อลั่นๆ โหมดบาฮาต่างๆ คือ อันนี้คือความต้องการของลูกค้าที่ซื้อ Raptor นะอ่าส่วนใครที่กลัวเรื่องการกินน้ำมัน เราอาจจะไปดูเป็นรุ่นอื่นก็ได้ นี่ครับ ลองฟังเสียงดูเสียงแบบโอ้โหลั่นมาก เดี๋ยวผมพาไปดูที่ท่อ นี่ เสียงท่อเป็นไงครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกโหมดของเสียงท่อได้นะ มันมีหลายโหมดให้เลือกคือลูกเล่นเยอะมากนี่ฮะ ปรับแต่งเสียงต่างๆ ออปชั่นคือโอ้โหเหลือๆเลย Raptor สำหรับสายลุยโดยเฉพาะนะครับ จะขับไปเที่ยวทริปออกที่ต่างประเทศนะครับ หรือว่าแก๊งคาราวานต่างๆ ก็เหลือๆ คือไปได้หมดนะครับ Raptor การออกแบบเขาคือออกแบบมาเพื่อลุยเพื่อใช้งานแบบขับสนุกขับมันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter มีโหมดขับ สอง ขับ สี่ โฟโลต่างๆ มีครบ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ Ford Raptor วี หก เครื่องยนต์ สามพัน อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ตรงนี้ครับในส่วนของอุปกรณ์ตัวเบรกนะครับ เราจะมีเบรกมือแล้วก็รวมถึงปั๊มเบรกนะครับเบรกมือจะเป็นตัวเล็กๆตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นปั๊มเบรกนะครับซึ่งเดิมๆทีเนี่ยเบรกของ Ford นะครับมันจะรวมสองชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกัน แต่ตรงเนี้ยถ้าเราแต่งเบรกนะครับจะเป็นข้อดีเพราะว่ามันช่วยเรื่องการระบายความร้อนด้วยการจับต่างๆผ้าเบรกอุปกรณ์ต่างๆ Brembo มันก็แบ่งเป็นสองส่วนด้วยช่วยเรื่องการเบรกที่ดีขึ้นการระบายความร้อนได้ดีขึ้นส่วนจานก็เป็นเกรด high carbon นะครับ นี่มันก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าเดิมๆของ Ford เนี่ยจานมันสามร้อยกว่ามิลเองตรงนี้ก็ใส่เป็นขนาดสี่ร้อยมิล สวยนะครับดูเต็มมากๆด้านหลังกันต่อนะครับตรงนี้ นอกจากความสวยงามแล้ว นี่ครับสติกเกอร์ สไตล์ออฟโรดนะครับพร้อม ราวหลังคา มีราวหลังคามี roll bar นี่ครับราวหลังคาอยู่นู่น roll bar นะครับ คันนี้ใส่เป็น ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย ตัวนี้เป็นกล่องท่อนะฮะที่แต่งที่เราคืนให้ โอ้แต่งเยอะครับแต่งค่อนข้างเยอะเลย เตรียมออกเดินทางนะครับตรงนี้คือผมมารีวิวให้คุณผู้ชมก่อนไว้เป็นแนวทางในการแต่งสำหรับ Raptor นะครับ ส่วนตัวท่อตรงนี้เครื่อง วี หก นะครับมันจะมีท่อสองอันอยู่แล้วทางฝั่งซ้ายอันนึงฝั่งขวาอันนึงแต่ตรงเนี้ยเราเป็นท่อแต่งนะครับเป็นของ Raptor Performance ตรงนี้จะไม่ใช่ท่อเดิมๆของทาง Ford นะครับเราเอามาแต่งเพิ่ม modify เพิ่ม feeling เสียงเนี่ยก็จะต่างจากเดิมนะครับรวมถึง ทำให้ตัวท่อเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ โชว์ออกมาเพราะว่าเดิมๆเนี่ยมันอันเล็กๆครับมันจะอยู่ข้างในอาจจะเห็นไม่เด่นชัดนะครับตรงนี้ก็ แต่งใหญ่ๆครับเพื่อเพื่อโชว์โดยเฉพาะเลยเพราะมันหล่อฮะเนี่ยเดี๋ยวผมพาดูไกลๆนี่ครับเห็นเด่นๆชัดๆนะครับ สวยมาก มีให้เลือกทั้ง เอช เค เอส เจ ที ซี Titanium เราสามารถเลือกออกแบบแบรนด์ได้ ส่วนด้านหลัง ถ้าแต่งเป็นรถ Raptor นะครับ กันชนที่ ขาดไม่ได้ก็ต้องกันชนท้ายเหล็ก Hamer เพราะว่างานอื่นอ่ะมันไม่ค่อย ทำมาสำหรับ Raptor โดยเฉพาะเลยเพราะว่าโหมันมันแพงครับ กันชนเหล็กของ Raptor เนี่ยราคามันจะสูงกว่าพวก Ranger ทั่วไปนะ แต่ว่าดีไซน์ต่างๆของเขาเนี่ยเขา custom มาโดยเฉพาะเลยเพราะว่า body เนี่ย ของ Raptor มันจะใหญ่กว่ารถกระบะทั่วไป นี่ครับคุณผู้ชมลองดู มันจะตีโป่งออกข้างนะครับหนาเลย ถ้ากระบะทั่วไปมันจะคัน เล็กนิดเดียว เดี๋ยวผมหาให้ดูโอ้วันนี้ไม่มี อ่ะนี่พาดูคร่าวๆอันนี้รถส่งของ Ford วันนี้ไม่มีครับแต่ body มันมันเล็กมันต่างกันคนละเรื่องเลย นี่ครับลองสังเกตดูเนี่ยถ้ากระบะปกติมันประมาณแค่นี้เอง ส่วนที่เกยลงมาอันนี้คือ Raptor นะ เป็น body ของ Raptor ถ้าเราจะใส่กันชนหน้าเหล็ก มันก็ต้องทำเพื่อ Raptor โดยเฉพาะราคาก็สูงกว่าทั่วไป แต่ดีไซน์สวยกว่าแน่นอนครับเขาทำมาเป็นพรีเมียม นี่ครับด้านหลังกันชนเหล็ก มันมีไฟด้วยนะตรงนี้ มีไฟด้วย ไฟด้านหลังนะครับ มีสองตำแหน่ง ฝั่งซ้ายตำแหน่งหนึ่ง ฝั่งขวาตำแหน่งหนึ่ง นี่ครับ ฝั่งขวา แล้วก็อุปกรณ์สายลากจูง ห่วง Ultimate Shackle นะครับ ขออนุญาตครับ นี่ครับ ห่วงโอเมก้า ใช้งานลากได้จริง หรือจะลากห่วงนี้ก็ได้ หรือถ้าเราเซ็งๆ อยากลุยออฟโรดนะครับ นี่เราสามารถติดอุปกรณ์ตรงกลางได้ ปากนกแก้วอะไรต่างๆ ติดได้หมดเลยนะ Raptor คือเขามีอุปกรณ์ในการเดินสายให้ครบอยู่แล้ว หรือบางท่านนะครับ ผมเคยแต่งใส่เป็นไฟข้างบนนะครับ ไฟออฟโรดข้างบน มันจะมีปุ่ม มันมีอุปกรณ์ให้เดินไฟอยู่ นี่ฮะ เนี่ยมันจูนได้เลย มีหลายสล็อตให้เลือก มีประมาณเท่าไหร่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหหกสล็อต นี่ครับ พี่ๆเห็นเนาะ ต้องการเดินสายไฟแยก ไฟออฟโรด ไฟหลังคาต่างๆ คือทำได้หมด เขาออกแบบมาเพื่อให้ขับสนุกลุยเป็นแก๊งอยู่แล้วครับ อันนี้คือมันไม่ใช่รถกระบะที่เอาไว้ใช้งานทั่วไป อ่า เป็นรถกระบะสายสายลุย สายต้องการท่องเที่ยวคาราวานต่างๆครับ นี่ช่องเก็บของต่างๆ ที่วางแก้ว แอร์ สติกเกอร์ สวยงามครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังกันต่อ นี่ บอกเลยว่าสวยว้าวมาก คันนี้พลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวผมรอแกะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ คือให้ลูกค้าได้ได้รู้ว่าโอ้ยใหม่จริงๆ นี่ฮะ เรานำรถใหม่มาจำหน่ายลูกค้านะครับ ไม่มีรถเก่าย้อมแมวแน่นอน พลาสติกยังไม่ได้แกะจากโรงงานเลย <laughs> ใหม่ๆนะครับ สดๆ คือสั่งตรงจากโรงงานครับ ลงที่ศูนย์เราก็แต่ง ใช้เวลาแต่งมา สี่ห้า วันนะครับ แต่งเสร็จเราก็ส่งมอบคุณลูกค้าเลย นี่ครับ แต่งเยอะแต่งหล่อครับคันนี้ นี่คือดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกเองกับมือนะครับ ต้องการความเรียบๆ clean clean นะครับ ไม่เยอะจนเกินไป เราเปลี่ยนล้อแม็กยาง อ่า เปลี่ยนปีกนกเนาะ แล้วก็ใส่ชุดเบรก บันไดข้าง Hamer เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนกันชนท้าย Hamer ตรงนี้คือพอเหมาะลงตัวถูกใจลูกค้านะครับ อ่า ในส่วนด้านหน้าคือมันมันหล่ออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ค่อนข้างสุดเลยครับ Raptor คันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Raptor สามจุดศูนย์ วี หก นะครับ ใครต้องการกระบะเครื่องแรงๆนะครับ ไว้ขี่เล่น คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน แต่อาจจะกินน้ำมันนิดนึงนะ แต่เรื่องความแรงเนี่ยบอกเลยว่าสุดที่สุด คือแรงแบบแรงเหลือๆเลยอะแรงกว่าเครื่อง สามพัน ดีเซลเยอะเลยนะ หรือว่าใครต้องการรถกระบะรุ่นอื่นๆ แต่งแนวนี้ก็สามารถทำได้ ผมก็ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาแนวทางการแต่งพร้อมการออกรถนะครับ ก็หากสนใจนะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ ผมบอยฟอร์ดประจำการอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะลงคลิปรถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ให้พี่ๆดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ